เฮ้ยอยากโดนตอกว่ะอยากโดนตอก อยากโดนตอกว่ะ เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยกูด้วยใครก็ได้ช่วยกูด้วยใครก็ได้ อ่าช่วยด้วยกูโดนตอกไอ้เหี้ยกูโดนตอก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 ช่วยกูด้วย
เอิ่ม กูขอชักแชะแล้วกัน แชะ ส่งไปให้แคทตัสแล้วกันนะ
เออรายการนี้โคตรตลกเลยวะ เดี๋ยวใครส่งอะไรมาวะ ต้องไปดูสักหน่อยเออตกเก้าอี้ เฮ้ยไหนกูดูซิใครส่งอะไรมาวะเอ้าไอแอปเปิลนี่ส่งอะไรมาวะเฮ้ยนี่ภาพเหี้ยเลยเนี่ย โอ้ my god นี่มันภาพอะไรวะเนี่ย อยู่นิ่งๆนะจ๊ะถ้าไม่อยากเจ็บนะใครก็ได้ช่วยก็ได้กูจะโดนตอกแล้วไอ้เหี้ย
เออโทษทีนะไอ้ข้าวโพดกูก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้อะ
อ้า มะเขือเทศช่วยกูด้วยกูโดนตอกอ้า
เดี๋ยวกูไปเอาไปบอกเออเพื่อนมึงแล้วกันนะว่ามึงโดนตอกอะแถมในเมลอนด้วย โอเคนะ